ทานยาคุมไปหมดแผงแล้ว ลืมทานไป 19 วัน จะต้องเริ่มทานตอนไหนดีกิ๊ฟอยากจะบอกแบบนี้สำหรับใครที่ทานยาคุม ยาคุมมีด้วยกัน 2 ชนิดนะหรือจะมองอีกทางนึงเป็น3ชนิดก็ได้แบบกรณีฉุกเฉิน อันนี้กิ๊ฟไม่ได้พูดเรื่องยาคุมแบบฉุกเฉินอันนี้แต่ทิ้งไปก่อนนะ โดยยาคุมปกติมีด้วยกัน 2 ชนิดเนาะชนิดที่ 1 คือยาคุมแบบ 21 เม็ดชนิดที่ 2 มีแบบ 28 เม็ดอันนี้เรามาดูในเคสกรณีที่ 21 เม็ดก่อน แบบ 21 เม็ดเนี่ยกิ๊ฟอยากจะบอกแบบนี้อะเมื่อเราที่ครบ 21 เม็ดเราอาจจะต้องเว้นประมาณ 7 วัน แล้วเราค่อยเริ่มทานแผงใหม่ โอเคไหมคะนั้นเราสามารถเว้นได้ 7 วัน แล้วเราค่อยเริ่มทานแผงใหม่ได้ กรณี 21 เม็ดโอเคไหมคะ แต่กรณีที่ 2 แบบ 28 เม็ดโดยปกติตัวยาคุมจริง ๆ มันมีเพียงแค่ 21 เม็ดค่ะ และไอ้ที่ 7 เม็ดมันคือเม็ดแป้งเฉยๆ แต่ถ้าใครที่ทานแบบ 28 เม็ดก็ทานจนครบปกติ แล้ววันต่อไปเริ่มได้เลย ฉะนั้นที่ถามเข้ามาว่าเฮ้ยที่เราลืมไป 19 วันเราจะเริ่มตอนไหนดี จริง ๆ เริ่มได้เลยค่ะ เพราะถ้าเราทานแบบ 21 เม็ดปกติมันก็ต้องเว้น 7 วันมันจะครบประมาณ แต่เนี่ยถ้าคุณลืมไป 19 วัน จริง ๆ แล้วช่วงที่คุณลืมไป มันไม่ได้คุมนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณจะเริ่มตอนไหนสามารถเริ่มได้เลยนะ แต่กรณีคุณที่ 21 เม็ดเนี่ย7 วันนั้นเราสามารถเว้นได้ แล้วเราค่อยเริ่มแผงใหม่อันนั้นอะเราสามารถยืดหยุ่นตรงนั้นได้ กรณี 28 ก็เมื่อหมดปุ๊บเริ่มได้ทันทีเลย ไม่ต้องเว้นโอเคไหมคะ ถ้าใครมองว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์สามารถกดหัวใจกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ